สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ บ้านสวนก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตผักที่อยู่ในกระถางนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้เนาะมันเป็นเอ่อผักชีฝรั่งนะคะ ที่เราแยกออกมาปลูกนะคะ ตอนนี้ต้นเขาเริ่มสวยงามแล้วนะคะ บ้านสวนก็ลองปลูกลองแยกดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปฝากเพื่อนๆของเราเนาะเวลาเราไปหาเขานะคะ การปลูกเอ่อผักชีใหญ่นะคะ มันใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ กว่าเขาจะโตนะคะ กว่าเขาจะงอกเนาะ นี่ก็เกือบสามเดือนแล้วเนาะ เกือบสามเดือน เกือบสามเดือนต้นยังอยู่ประมาณนี้อยู่เลยนะคะ ใบเล็กนิดเดียวเองค่ะ นี่ใบเขาจะเล็กนิดเดียวเองเนาะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาแล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ของเราต่างๆนะคะ ก็เริ่มสวยงามแล้วค่ะ นี่ก็เป็นต้นต้นใหญ่นะคะ ที่ที่เราปล่อยให้เขามีเมล็ดนะคะ เราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปเนาะ ก็จะมีบางเมล็ดบ้างนะคะ ที่มันตกลงมานะคะ นี่ ต้นเล็กๆนี่นะคะเพื่อนๆ มันถามว่าเกิดง่ายไหมมันเกิดง่ายมากนะคะ แต่ว่ามันใช้เวลา ตั้งแต่ที่เราปลูกผักมานะคะ เราก็จะสังเกตผักของเรานะคะว่าเขาเอ่อใช้เวลาแค่ไหนนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตเขาไปถึงไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะสังเกตไปโดยอัตโนมัตินะคะ แรกๆเพื่อนๆอาจจะปลูกผักแบบว่าเอ่อเมื่อไหร่มันจะโต เมื่อไหร่มันจะได้กินนะคะ ทำไมมันโตช้าหรืออะไรประมาณนี้เนาะ แต่พอเราปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเห็นพัฒนาการของเขานะคะ นี้เป็นคะน้าฮ่องกง ซึ่งคะน้าฮ่องกงนี้เราแยกออกไปปลูกแล้ว กวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งดอก แออัดไปหน่อยนะคะ อยู่ในชุมชนนี้เนาะ ผักบุ้ง จริงๆกระถางเนี่ยเป็นขึ้น เอ่อ เป็นอะไรอะ เป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายเราเพาะหนึ่งซองไม่เกิดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เกิดเลยนะคะ ไม่เกิดเลย ไม่เกิดจริงๆ ไม่เกิดแม้แต่ต้นเดียว นี่ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะ อันนี้เราก็ เป็น อ่า เป็น กระหล่ำดาวเนาะ ก็ต้องรอดูรอลุ้นไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศของเรามันร้อนเนาะ มันไม่ อุณหภูมิมันไม่ต่ำ ที่บ้านเรานี่ สามสิบ กว่าเนาะ สามสิบสี่สิบ อุณหภูมิ มันก็เลย ร้อนนะคะ นี่แค่ช่วงเดือนมีนาเนาะ อากาศยังร้อนขนาดนี้เลยนะคะ ไดโนเสาร์เคลของพี่แจงเนาะ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากพี่แจงนะคะ ตู้ไฟวาไรตี้ อันนี้เป็นส้มจี๊ด ต้นละหนึ่งร้อยนะ ที่บ้านสวนซื้อมา ซื้อมาตอนช่วงตรุษก่อนตรุษจีน ติดดอกดีๆ ติดดอก ออกผลให้พอสมควรนะคะ แต่อยู่กับเราอีกนานๆก็คงจะงามกว่านี้เนาะ ก็ยังภูมิใจอยู่นะคะ ใหญ่มาก แต่แขนงเยอะมากต้นนี้ ชอบจัง ต้นนี้ก็เหมือนจะแตกแขนงอีกนะคะ โอ้ แตกแขนงจริงๆด้วยของเพื่อนนี่ นี่แตกแขนงนะคะ แตกแขนงไปแขนงมาได้แขนงเยอะเหมือนกันนะคะนะ นี่ยอดหนึ่งเนาะ นี่อีกยอดหนึ่ง โอ้ แต่ต้นนี้นะคะ แตกเยอะมาก สวยงาม ใหญ่โตมโหฬาร เมื่อวานนะคะ บ้านสวนบอก อ่า ต้นนี้ผิดไปเนาะ บ้านสวนบอกว่าเป็นผักชีเนาะ จริงๆแล้วเป็นหอมแย้นะคะ ปลูกไปปลูกมาปลูกจนลืมนะคะ ลืมชื่อ อันนี้เราเอาไว้เอาเมล็ด อันนี้ก็เป็นหอม หอมแบ่ง หอมแบ่งนะคะ มะเขือเทศ ปลูกแบบกลับหัว ลองดูค่ะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟ อันนี้นะคะ บ้านสวนจะให้ดูนะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็น ถั่วพูนะคะ ถั่วพูที่เกิดจากรากของเขานะคะ ตอนนั้น เอ่อ บ้านสวนก็ไม่รู้เนาะว่า เอ่อ รากเขาจะงอกออกมาแบบนี้เนาะ เราก็ทำลายรากเขาไปนะคะ เราทำลายรากเขาไปแล้วเราก็เอามาฝังดินทำเป็นปุ๋ยต่อค่ะ พอทำเป็นปุ๋ยไปปุ๋ยมานี่ค่ะ เขากลายเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็แตกยอดเนี่ยค่ะ เขาก็แตกออกมา บางต้นก็สูง ยาวแล้วนะคะ นี่ ถั่วพูที่เกิดจากรากเขานะคะ มะลิ เขียวต้นนี้หลังจากที่เราดูแลไปนะคะ ดูแลบำรุงเนาะ งาม งามขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ หลังจากที่เราเด็ด ใบเขาออกนะคะ ตอนนั้นเขาโดนหนอนลง เราก็ได้เด็ดใบออก แล้วเขาก็แตกแขนงนะคะ เพื่อนเขาแตกแขนงออกมาเหมือนกันนะคะ นี่ แตกแขนง คุณนายตื่นสาย โหระพา อันนี้ปลูกผักชีนะคะ ผักชีเล็ก และนี่นะคะเพื่อนๆ ผักไฮโดของเรา ครั้งที่แล้วเราเอาเมล็ดเอ่อ มะเขือเทศ ที่มันแก่ๆนะคะ ที่มันมีหนอนชอนเนาะ เราก็เลยลองเอามาเพาะดูนะคะ แล้วก็ลองปลูกในนี้เนาะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะเพื่อน นี่รากเขานะคะ นี่รากเขา ลองปลูกแบบไฮโดนะคะ มะเขือเทศ ผักคราวที่แล้วเราก็ มันไม่งามเท่าไหร่ เราก็เลยถอนไปให้เต่า แล้วก็เอามาปลูกลงใน นี่ค่ะ อย่างนั้นอะ แล้วก็มาปลูกลงในดิน กล้วยไม้ ต้นนี้อยู่กับเรามานานมากแล้ว ดูแลรักษาเขานะคะนี่ ตอนนี้เขาแตกกอออกมาใหม่แล้ว นานมาก ตั้งแต่ยังไม่มีน้องค่ะ ยังไม่มีลูก ตรงนี้มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีผักชีใหญ่ผักกาดขาวมะเขือ ไดโนเสาร์เคล หัวไชเท้ายังมีเลยค่ะ แมงลักยังมีเลย หลง นี่ค่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้ก็กระถางนี้ก็นานมากแล้วนะคะ ปกติเราจะตัดออกเลยเนาะ ไม่เอาดอก เดี๋ยวจะต้องตัดออก อันนี้เป็นสวิตชาร์ต อันนี้นะคะเขาเป็นปูเล่ ปูเล่ตอนที่เราปลูกใหม่ๆอะค่ะ ที่มันเหลือต้นเดียวเนาะ แล้วมันถูก นกมาจิก มาจิกกินนะคะ มาจิกพวกยอดเขาเนาะ ตอนนี้นะคะ เขาก็แตกออกมาแล้วนะคะเพื่อน แตกออกมาแล้วนะคะ เราก็ประคบประหงมอย่างดีนะ เพราะว่ามันมีต้นเดียว ดูแลไป เนาะ กลัวนกมาจิก อันนี้ก็เป็นกะหล่ำ กะหล่ำหัว กะหล่ำปี นกนะคะ มาจิกอีกแล้ว ต้นกล้าที่มันขึ้นใหม่ๆนะคะ ก็ถูกนกมารบกวนเนาะ ต้นนี้นะคะ เป็นมะเขือม่วงลูกใหญ่นะคะ ที่เราย้ายมาจากในสวนนะ นี่ ตอนนี้ เขาสวยสดงดงามเลยค่ะ กำลังจะมีผลให้เราอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะ